สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็ฟุตบอลน่าสนใจอยู่หลายคู่เลยนะครับวันนี้ครับผมคัดมา7คู่เช่นเดิมนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นศึกกันโชเซเรียอาที่วีลาเซโอไปเยือนโตริโนนาโปลีครับจะเจอกับมอนซ่านะครับบุนเดสลีก้า1คู่ก็จะเป็นแฟร้งค์เฟิร์ตจะไปเยือนโฮลสไตน์คินลาลีก้าสเปนวันนี้ก็น่าสนใจนะครับบิลเบาครับวันนี้จะเจอกับเซบีย่าแล้วก็บิ๊กแมตช์ของฝั่งลาลีก้าก็จะเป็นศึกมาดริดดาร์บี้แมตช์นะครับจะเป็นแอตเลติโกมาดริดจะเจอกับเรอัล มาดริดแล้วก็ศึกพรีเมียร์ลีกมี2คู่นะครับวิลล่าจะไปเยือนอิปสวิชทาวน์แล้วก็วันนี้ครับคิวของแมนยู จะเปิดบ้านรอเจอกับสเปอร์นะครับทั้งหมดทั้ง7คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว VVIP เมื่อวานก็เป็นคู่ของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานครับลิเวอร์พูลชนะนะครับแต่ว่าชนะแบบไม่กินราคานะเนื่องจากลิเวอร์พูลเมื่อวานต่อลูกครึ่งเมื่อวานผมเลือกต่อลิเวอร์พูลและเมื่อวานวูฟแพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์2-1ก็ผลต่างของลูกเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับก็ต้องกราบขอไว้สำหรับบินบอลเต็งตัวนี้ด้วยนะครับส่วนผลฟุตบอลวันหน้าช่อง7คู่นะครับคู่แรกครับนิวคาสเซิลยันเสมอกับซิตี้ได้ไปด้วยสกอร์1-1คู่นี้ผมเลือกลองนิวคาสเซิลไปที่ราคา1ลูกคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่2นะครับก็เป็นฝั่งอูดิเซ่เปิดบ้านแพ้กับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์3-2คู่นี้ครับผมเลือกลองอูดิเซ่ไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้กินมาครึ่งหนึ่งนะครับคู่ที่3ครับเชลซีเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์4-2คู่นี้ผมเลือกต่อเชลซีไปที่ราคาครึ่งควบลูกคู่นี้กินเต็มคู่ที่5ครับอาร์เซนอลนะครับก็มาโชว์ฟอร์มเด็ดในช่วงนาทีบาปซึ่งอาร์เซนอลยิงนาทีบาปได้2เม็ดทำให้อาร์เซนอลเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์4-2คู่นี้ครับผมเลือกต่ออาร์เซนอลไปที่ราคา2ลูกคู่นี้ก็เจ๊ากันไปคู่ที่5ครับวูฟครับแพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์2-1คู่นี้ผมเลือกต่อลิเวอร์พูลไปที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับคู่ที่6เบเยิร์นมิวนิกครับเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์1-1คู่นี้ผมเลือกต่อบาเยิร์นคู่นี้ก็วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่7โอซาซูน่าครับพลิกล็อกนะฮะเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ด้วยสกอร์4-2คู่นี้ผมเลือกต่อบาร์เซโลนาคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับภาพรวมทั้งหมดทั้ง7คู่นะครับก็ วิเคราะห์พลาดไป3คู่เจ้าไป1คู่แล้วก็ได้ตีบวกมา3คู่นะครับเมื่อวานก็ถือว่าเปิดหัวได้สวยนะ3คู่แรกนะครับก่อนที่3คู่ดึกเนี่ยผลงานไม่เข้าเป้านะครับก็วันนี้เดี๋ยวไปลุยกันต่อว่า มีคู่ไหนที่ผมจะไปทางไหนกันบ้างนะครับเริ่มจากคู่แรกในศึกกันโชเซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างกระทิงหินโตริโนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซีฟ้าขาวลาซิโอคู่นี้จะเตะกันที่สนามโอลิมปิโกกันเดโตริโนจะเตะกันในเวลา 5:30 ในช่วงเย็นนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับซึ่งราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอนะส่วนผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนะครับโตริโนอยู่อันดับที่2แข่งไปแล้ว5นัดชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครนะฮะมีอยู่11คะแนนเทียบกันกับฝั่งลาซิโอที่อยู่อันดับที่8แข่งไปแล้ว5นัดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2เกมมีอยู่7คะแนนสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการโตริโนชนะไปได้2ครั้งเสมอไป2ครั้งแล้วก็เป็นฝั่ง ลาซิโอเอาชนะไปได้ 2 ครั้ง โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เป็นโตริโนเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไปด้วยสกอร์2-0 ส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นโตริโนชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โตริโนนะครับเล่นเกมโคปาอิตาเลียแล้วก็ไปแพ้ให้กับเอมโปลีไปด้วยสกอร์2-1 ส่วนฝั่งลาซิโอครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดลาซิโอชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลาซิโอนะครับบุกไปเอาชนะดินาโมเคียฟมาได้ด้วยสกอร์3-0นะครับซึ่งคู่นี้ครับจากภาพรวมเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมนะครับผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีเหมือนกันนะ ฝั่งโตริโน่เนี่ยมาสะดุดในเกมล่าสุดในบอลถ้วยนะครับแต่ว่าเกมในลีกก่อนหน้านี้ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ชนะได้ 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็มีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว บวกกับผลงานที่ผ่านมานะจะเห็นชัดเลยว่าจาก 5 เกมในลีกของโตริโน่ยังไม่เคยแพ้ใครเรียกได้ว่าโตริโน่ฤดูกาลนี้ก็มาค่อนข้างจะดีจริงๆนะครับส่วนฝั่งลาซิโอในลีกนะฮะก็แพ้ไปแล้ว 2 นัดนะเป็นการแพ้ให้กับอูดิเซ่แล้วก็เป็นการแพ้กับฟิออเรน่าเป็นเกมเยือนด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับใช่ครับคู่นี้ก็ดูทรงแล้วเนี่ยทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะโตริโน่เองมักจะเล่นในบ้านได้ดีส่วนลาซิโอนะครับถือว่าฤดูกาลนี้ลาซิโอก็ทำผลงานได้ดีนะครับโดยเฉพาะในเกมในบ้านของลาซิโอแต่พอลาซิโอมาเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยลาซิโอมักจะมีปัญหาจริงๆอย่างที่บอกครับถ้าเราสังเกตดีๆนะเกมเยือน2เกมหลังสุดของลาซิโอก็แพ้มา2เกมติดต่อกันนะถ้าเป็นเกมเยือนในลีกนะครับใช่ครับจากราคาเสมอนี้ก็ดูทรงแล้วคู่นี้มีโอกาสออกไปหน้าเสมอสูงมากๆเลยนะแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน 90 นาทีผมขอเลือกชี้ไปที่เจ้าบ้านอย่างโตริโนผมมองว่าวันนี้ครับโตริโนมีดีพอนะที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับข้ามมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่แรกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าคู่นี้จะเตะกันที่สนามพอร์ตแมนโรดจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับอิปสวิชนะน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก็อยู่อันดับที่ 17 แข่งไปแล้ว 5 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 3 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 3 คะแนนส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าทำผลงานได้ดีนะครับวิลล่าครับอยู่อันดับที่ 3 จากการแข่งขันไป 5 นัดชนะ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 12 คะแนนนะครับส่วนผลงาน Head to Head ครับ 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับอิปสวิชครับเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็เป็นวิลล่าเอาชนะไปได้ 3 ครั้งซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นรายการแชมเปี้ยนชิพนะช่วงนั้นเนี่ยวิลล่าตกชั้นไปอยู่แชมเปี้ยนชิพแล้วก็เป็นปี 2019 นะครับแล้วก็เป็นเกมที่วิลล่าเอาชนะอิปสวิชไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอิปสวิชในรอบ5เกมนี้เนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิปสวิชนะครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับวิลล่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเทียบกันเนี่ยวิลล่าฟอร์มโหดเอาเรื่องเลยนะจาก 5 เกมวิลล่าชนะมา 5 เกมรวดแล้วก็ เกมล่าสุดเป็นเกมที่วิลล่าครับบุกไปเอาชนะวีคอมมาได้ด้วยสกอร์2-1นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์ภายใต้การคุมทีมของคีแลนแมคเคนนาวันนี้ครับอิปสวิชก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็จะมีดาราโอเชจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นโอมารีฮัตชินสันจะเล่นคู่กับเวสเบิร์นโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเรียมดีแลบจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่วันนี้วิลล่าคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีปาอูตเรสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอามาดูโอนาน่าจะเล่นคู่กับยูริเตเลมองนะฮะโดยที่3ในโลกวันนี้ก็จะมีจาคอบเลมซี่มอร์แกนโรเจอร์แล้วก็ลีออนไบลี่หน้าเป้าก็จะวางโอริวัตกินจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับเทียบกันจาก line up แน่นอนครับฝั่งทีมเยือนอย่างวิลล่าเนี่ยขุมกำลังก็ค่อนข้างจะลงตัวถ้ามองถึง line up จากชุดนี้นะครับคู่กลางอย่างโอนาน่ากับยูริเตเลมองเนี่ยถือว่ากำลังเข้าขากันทีเดียวนะแล้วก็แนวรุกก็ถือว่าเปรี้ยงป้างอย่างมากสำหรับแอสตันวิลล่าในชุดนี้นะครับถ้าเรามาดูค่าสถิติเกมรุกของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชเนี่ยผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวนะครับก็ยิงคนละ 1 ประตูถึง 3 คนนะไม่ว่าจะเป็นมอร์ซี่สโมดิกรวมไปถึงเลียมดีแลบเองก็ตามนะครับต่างกันจากแอสตันวิลล่าที่เกมรุกค่อนข้างจะหวือหวานะวิลล่านะครับก็จะมีจอห์นดูรานให้ที่กดไปแล้ว 4 ประตูนำเป็นดาวซัลโวของทีมรองลงมาก็จะเป็นโอลิวัตกินกดไปแล้ว 3 ประตูแล้วก็อามาดูโอนาน่ากดไปแล้ว 2 ประตูนะครับก็ถือว่าเกมรุกของทั้ง 2 ทีมเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวบวกกับผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าวิลล่าณชั่วโมงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยนะวิลล่าชนะมา 5 เกมรวดจาก 5 เกมหลังสุดนี้วิลล่ายิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 13 ลูกนะครับเรียกได้ว่าเกมรุกของวิลล่ากำลังคลิกกันเลยทีเดียวฉันครับกำแพงตั้งไว้ในวันนี้เป็นแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกเกมนี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งแอสตันวิลล่าจะได้ลุ้นจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่านะเนื่องจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชก็ยังงัดฟอร์มเก่งไม่เจอบวกกับอิปสวิชมาตรฐานกับแอสตันวิลล่าเนี่ยแตกต่างกันเป็นอย่างมากฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับเราข้ามมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างก็จะเป็นคู่ระหว่างโฮลสไตน์คีนนะครับจะเป็นบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แอตแทคแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้จะเตะกันที่สนามโฮลสไตน์สตาดิโอนจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ตั้งไว้ที่ทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตต่อที่ราคาครึ่งกบลูกซึ่งราคาณปัจจุบันตอนที่ผมวิเคราะห์นี้ราคาก็ยังอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตต่อที่ราคาครึ่งกบลูกนะครับ และถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับโฮลสไตน์คีนก็รั้งอันดับที่ 18 นะครับแข่งไปแล้ว4นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 1 คะแนน ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว4นัดชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 9 คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเลยนะ แล้วก็ผลงานภาพรวมฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโฮลสไตน์คีนครับชนะมาได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัด แล้วก็แพ้ไปที่ 3 นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โฮลสไตน์คีนนะครับไปเสมอกับโบคุมมาได้ด้วยสกอร์2-2 เทียบกันกับฝั่งทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตที่ฟอร์ม ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับแฟรงก์เฟิร์ตชนะมา3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตเล่นเกมยูโรปาลีกแล้วก็เสมอกับวิกตอเรียพอลเซนไปด้วยสกอร์3-3นะครับคู่นี้ครับไม่ว่ามองมุมไหนนะก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับโฮไซคีนฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานไม่ดีนะครับโฮไซคีนเลื่อนชั้นขึ้นมาก็เรียกได้ว่าเจอทีมเกรดไหนเนี่ยโฮไซคีนก็แทบจะสู้ไม่ได้นะจะมีเกมล่าสุดที่โฮไซคีนถือว่ากระเตื้องขึ้นมาหน่อยก็เป็นเกมที่เสมอกับโบคุมนั่นเองนะครับส่วนฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ยังคงมีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับแฟรงก์เฟิร์ต ชนะมา3เกมในลีกติดต่อกันเลยนะเป็นการเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะวอล์ฟสบวร์กแล้วก็เอาชนะกลัดบักก่อนที่ในเกมล่าสุดนะฮะก็เป็นเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเสมอกับวิกตอเรียพลเซนทีมจากสหเช็กไปได้ด้วยสกอร์3-3ด้วยความที่แฟรงก์เฟิร์ตมาตรฐานดูดีกว่าเยอะบวกกับโฮไซคีนก็เกมรุกก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่เกมรับก็เป็นปัญหาจริงๆผมอ่านว่าเกมนี้จะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตจะเก็บ3แต้มไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไอเทคแฟรงก์เฟิร์ตไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง เรามากันที่คู่ที่4นะครับศึกลาลีก้าสเปนในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่าคู่นี้จะเตะกันที่สนามซานมาเมสบาเรียจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม 15 นะครับเรามาดูราคาที่เปิดมากันในวันนี้ของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับเลทเปิดมาในวันนี้เป็นบิลเบาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่ราคาครึ่งกบลูกซึ่งราคาก็แข็งเอาเรื่องเลยนะครับซึ่งราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บิลเบาต่อที่ราคาครึ่งควบลูกส่วนผลงานในลีกนะครับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทั้ง2ทีมถือว่าผลงานแตกต่างกันพอสมควรนะครับบิลเบาครับรั้งอันดับที่6แข่งไปแล้ว7นัดนะฮะชนะ4เสมอ1แพ้ไป2เกมมีอยู่13คะแนนนะครับส่วนฝั่งเซบีย่ารั้งอันดับที่13แข่งไปแล้ว7นัดชนะ2เสมอ2แพ้ไป3เกมมีอยู่8คะแนนและถ้าเรามาดูผลงาน Head to Head ครับ5นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับเซบีย่าเอาชนะไปได้2ครั้งเสมอกันไป1ครั้งแล้วก็เป็นบิลเบาเอาชนะไปได้2ครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นบิลเบาเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าไปได้ด้วยสกอร์2-0ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการบิลเบาชนะมา3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บิลเบานะครับไปยันเสมอกับโรม่ามาได้ด้วยสกอร์1-1เป็นเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเซบีย่าฟอร์ม5นัดหลังสุดเซบีย่าชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับซึ่งคู่นี้ครับถ้ามองถึงชื่อชั้นเนี่ยก็ทั้ง2ทีมนะชื่อชั้นนี้ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เป็นเซบีย่าดูดีกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำแต่ผลงานของเซบีย่าในช่วงปีหลังๆเนี่ยถือว่าผลงานย่ำแย่จริงนะฮะยิ่งปีนี้เซบีย่าก็ผลงานกระเตื้องขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักมีเกมแพ้เกมชนะก็สลับกันไปเรียกได้ว่าผลงานของเซบีย่าก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆเอาแน่เอานอนไม่ได้เทียบกันกับฝั่งบิลเบาเนี่ยถือว่าผลงานผมว่านิ่งกว่าเยอะเลยนะซึ่งบิลเบาเนี่ยชนะในลีกมา3เกมติดต่อกันนะครับก็เป็นการเอาชนะลาสปามัสเอาชนะเลกาเนสแล้วก็เอาชนะเซลตาบิโก บวกกับ 4 เกมหลังสุดบิลเบานะครับก็ทำเงินมาได้ 4 เกมรวดเลยนะ ซึ่งในเกมล่าสุดเนี่ยก็ไปยันเสมอกับโรม่ามาได้เกมนี้โรม่าเป็นฝ่ายต่อนะบิลเบาก็ทำเงินในเกมล่าสุดด้วย และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยมีผลงานการเล่นในบ้านเนี่ยยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลย จาก 9 นัดในบ้านหลังสุดในทุกรายการนะครับบิลเบานะฮะสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 6 นัด เสมอไป 2 นัด แล้วก็มีแพ้ในบ้านไปแค่นัดเดียวนั่นเป็นการแพ้กับแอตเลติโกมาดริดซึ่งเป็นทีมแกร่งอยู่แล้วนะ ตรงนี้ผมมองว่าก็ไม่แปลก แต่ถึงนั้นบิลเบาก็ยังคงเป็นทีมที่มักจะทำผลงานในบ้านทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ส่วนทางกับฝั่งเซบีย่าในทุกรายการนะครับลากจากฤดูกาลที่แล้วมาเลยนะเซบีย่าเล่นเกมเยือนเนี่ยไม่ดีเลยจริงๆนะครับจาก 9 นัดเกมเยือนนะครับเซบีย่าสามารถชนะคู่แข่งได้เพียงนัดเดียวเสมอไป 3 นัด แล้วก็แพ้เกมเยือนไป 5 นัดด้วยกันนะครับฉะนั้นเลทเปิดมาในวันนี้เป็นบิลเบาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่ราคาครึ่งกับลูกผมมองว่าทั้งสถิติต่างๆ มันเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบิลเบาผมมองว่าวันนี้ก็จะเป็นบิลเบานี่เลยฮะจะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบาจะเข้าวินฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เราข้ามมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับจะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับเลทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งแมนยูเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แมนยูต่อที่ราคาปอปาเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับแมนยูครับอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 7 คะแนนนะครับส่วนฝั่งสเปอร์รั้งอันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 7 คะแนนเท่ากันนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแมนยูเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งสเปอร์เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมาเป็นแมนยูเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปด้วยสกอร์2-2 ส่วนผลงานฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแมนยูชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูทำได้เพียงเสมอกับทเวนเต้ไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับสเปอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสเปอร์ชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะคาราบักไปได้ด้วยสกอร์3-0นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากวันนี้แมนยูจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 4 รายก็จะมีเลนี่โยโรไทโลมาเลเซียลุกชอนรวมไปถึงวิกตอร์เลนิเลฟโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเทนฮากก็จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็ยังคงจะเป็นอังเดโอนาน่าแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นนุแซมมัสอุยฝั่งซ้ายจะใช้ดีโกลาโรโดยที่คู่สนามวันนี้ก็จะเป็นลิซาโดมาร์ติเนสจะเล่นคู่กับมัตไทเดริกมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นคอบบี้ไมนูนะครับจะลงเล่นคู่กับมาเนลอูกาเต้โดยที่3นรกนี้คาดว่าจะใช้มาคัตลัดฟอร์ดบูโน่ฟาร์นันเดสและก็อเลนโดกานาโชหน้าเป้าก็จะวางโจชัวเซิร์กเซ่จะลงลาดตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกูนะครับสเปอร์จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะมีริชาร์ลิสันกับ เวซองโอเดแบร์อีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นศูนย์หน้ากัปตันทีมอย่างซอนฮึงมินนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าสเปอร์จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูก็จะเป็นกิโมวิคาริโอนะครับ4คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นเปโดปอโรฝั่งซ้ายจะใช้เดซินี่อูรุกี้โดยที่คู่สนามวันนี้ก็จะเป็นคริสเตียนโรเมโรจะเล่นคู่กับมิกกี้ฟันเฟนตรงกลาง3คนวันนี้คาดว่าจะเป็นเจมส์มาดิสันโรดิโกเบเดนคูแล้วก็เดยันคูริเซฟสกี้3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นแมนจอห์นสันโดมินิกโซลันกี้แล้วก็ซอนฮึงมินนะครับถ้าในรายของซอนฮึงมินเนี่ยเช็คความฟิตผ่านก็จะมีชื่อลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเทียบจาก line up จากขุมกำลังเนี่ยฝั่งแมนยูก่อนนะแมนยูก็ถือว่า line up ก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องรู้ว่าริมเส้นเนี่ยเทนฮากจะเลือกใช้ใครก่อนนะไม่ว่าจะเป็นกานาโชกับอามัดดิยาโลส่วนฝั่งสเปอร์เองนะครับก็ยังคงจะต้องถอยคูเซฟสกี้เนี่ยไปเล่นเป็นมิดฟิลด์แดนกลางนะครับแล้วก็ถ้าซอนฮึงมินเช็คความฟิตผ่านตรงนี้ก็น่าสนใจนะเกมรุกของสเปอร์เนี่ยก็จะแน่นขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับแต่ผู้เล่นของสเปอร์ที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงก็จะเป็นโดมินิกโซลันเก้นะที่ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงานเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับเกมรุกของทั้งสองทีมก็ถือว่าไม่ต่างกันเลยนะแมนยูนะครับผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวก็จะเป็นมาร์คัส แรชฟอร์ดมาไทยดลีกรวมถึงโจชัวเซิร์กซีที่กดไปแล้วคนละ1ประตูส่วนฝั่งสเปอร์นะครับก็จะมีซอนฮึงมินนี่แหละที่กดไปแล้ว2ประตูครับรองลงมาก็จะเป็นโซลันเก้กับมาดิสันที่กดไปแล้วคนละ1ประตูนะครับเรียกได้ว่าเกมรุกของทั้ง2ทีมฤดูกาลนี้ไม่สวยเลยนะแต่ผลงานช่วงหลังของสเปอร์ถือว่ากลับมามีทรงกลับมาดูดีอีกครั้งหลังจากที่สเปอร์3เกมหลังสุดชนะมา3เกมรวดเป็นการเอาชนะโคโรที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เอาชนะคาราบักนะครับแล้วก็2เกมหลังสุดเนี่ยสเปอร์ทำเงินมาได้2เกมติดต่อเช่นเดียวกันนะครับส่วนฝั่งแมนยูมาหลุดฟอร์มใน2เกมหลังสุดนะเป็นการเสมอกับพาเลตไป 0-0 แล้วก็ในเกมล่าสุดเสมอกับเทเวนเต้ซึ่งถ้าเราดูแมนยูจริงๆครับรูปแบบการเล่นนะก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าอึดอัดใจพอสมควรจังหวะเกมรุกก็ไม่มีทีเด็ดที่ขาดมากพอนะที่จะเปลี่ยนจังหวะเกมให้เป็นประตูเนื่องจากแมนยูเนี่ยถือว่ามักจะสร้างสรรค์โอกาสได้ดีนะแต่ว่าจบไม่ลงเพียงเท่านั้นเองนะครับซึ่งคู่นี้ผมว่าก็ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าแมนยูเองจะได้เปรียบจากการที่ได้บ้านและแมนยูมีสิทธิ์ที่ดีกว่ายามเจอกับสเปอร์แต่แมนยูณชั่วโมงนี้ถ้าเทียบกับสเปอร์ในชุดนี้เป็นสเปอร์นะยังดูดีกว่าด้วยซ้ำฉะนั้น rate เปิดมาเป็นแมนยูต่อที่ราคาปอปาตากลมคู่นี้ผมขอเลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์ผมอ่านว่าเกมนี้อย่างน้อยๆครับสเปอร์จะบุกมาแชร์1แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 6 นะครับข้ามมากันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาในคู่นี้นะก็จะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนซ่าคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับ เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นนาโปลีต่อที่ราคาลูกครึ่งและดูเหมือนว่าจะเป็นนาโปลีนะราคาไหลไปที่ต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับซึ่งราคาณตอนนี้นะ ราคาขยับมาที่นาโปลีต่อที่ราคาลูกครึ่งไปแล้วนะครับและถ้าเรามาเทียบผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับนาโปลีรั้งอันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 10 คะแนน ส่วนฝั่งมอนซ่าอยู่อันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 5 นัดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ 3 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 3 คะแนนเพียงเท่านั้นสถิติ Head to Head นะครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 4 ครั้งนะครับก็เป็นนาโปลีเอาชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งมอนซ่าเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่นาโปลีบุกไปเอาชนะมอนซ่ามาได้ด้วยสกอร์ 4-2 เมื่อเดือนเมษายนต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนาโปลีชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะปาเลโมไปด้วยสกอร์ 5-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับมอนซ่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดมอนซ่าชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มอนซ่าเปิดบ้านเอาชนะเบชชาไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 และถ้ามาดูความพร้อมกันเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้วันนี้นาโปลีคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับคาดว่าจะเป็นอาเมรามานี่จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง3คนคาดว่าจะใช้สตานิสลาฟโรบอตกาฟองอังเดออกิซ่าแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับโดยที่3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นมาเตโอโปลิตาโนโรมิโอเลโกกูแล้วก็ควิชาครัชเชเลียนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนมอนซ่าภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานโดเนสตาวันนี้ครับมอนซ่าก็จะมาในระบบ 3-4-2-1 แนวรับก็จะมีปาโบมารีจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้จอร์จคิเลียโคปูลอสจะเล่นคู่กับอเล็กซานโดบังโกโดยที่เพลย์เมเกอร์2ตัวก็จะมีมาเตโอเปซิน่าจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับดานิเอลมาลดินีหน้าเป้าก็จะวางมิรันยูริจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับซึ่งจากขุมกำลังจาก line up ก็ต้องยอมรับเลยว่านาโปลีมีผู้เล่น line up ที่ค่อนข้างจะดูเหนือกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างชัดเจนเลยนะนาโปลีครับยิ่งเล่นยิ่งเข้าขากันนะครับโดยเฉพาะในแผงกลางที่มีสกอตแม็กโทเมเนมาเติมเต็มนะ จากฤดูกาลที่แล้วนะครับก็จะมีปิจอร์ซินสกี้ที่อยู่ในแดนกลางนะครับแต่ซินสกี้เนี่ยย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ละทำให้นาโปลีเนี่ยขาดตรงกลางแล้วก็ไปดึงสกอตแม็กโทเมเนมาจากแมนยูซึ่งแม็กโทเมเนก็เริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้แล้วรวมไปถึงนัดที่แล้วนะครับแม็กโทเมเนก็มีสกอร์แล้วด้วยบวกกับเกมรุกครับก็มีลูกากูมาเติมเต็มในแดนหน้านะครับทำให้นาโปลีในชุดนี้ก็ดูน่ากลัวมากขึ้นส่วนฝั่งมอนซ่าเนี่ยก็ยังคงเป็นทีมที่ผลงานยังค่อนข้างจะทรงๆนะ มอนซ่าเนี่ยเกมที่ชนะในเกมล่าสุดนั่นเป็นเกมที่ชนะทีมระดับซีรีส์ B นะครับแต่ก่อนหน้านี้ครับก็มีเกมเสมอกับเกมแพ้ก็สลับกันไปนะเทียบกันกับฝั่งนาโปลีจะเห็นได้ชัดเลยว่านาโปลี5เกมหลังสุดนี้ชนะได้ถึง4เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะโบโลญญาเอาชนะปาม่าเอาชนะกายาลีแล้วก็เอาชนะปาเลโมในเกมล่าสุดแล้วก็อีกหนึ่งเกมที่เสมอนะเป็นการเสมอกับยูเวนตุสได้ด้วยนะครับบวกกับ5เกมหลังสุดของนาโปลีเนี่ยทำเงินได้ถึง4เกมเลยทีเดียวฉะนั้น rate ที่เปิดมาในวันนี้เป็นนาโปลีเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งยังไงซะเกมนี้ผมมองว่า3แต้มเนี่ยก็จะอยู่ในบ้านของนาโปลีแต่วันนี้นาโปลีจะยิงเกิน rate ราคาที่ต่อรองหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยถึงยังไงซะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนาโปลีไปเราลุ้นเอาเม็ดที่2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 7 นะครับ มากันที่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนในวันนี้อีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นศึกลาลีก้าสเปนจะเป็นมาดริดดาร์บี้แมตช์จะเป็นคู่ระหว่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามวันตาเมโทรโปลิตาโนจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะดูเหมือนว่าจะเป็นเรอัลมาดริดต่อที่ราคาปอปานะครับบางสำนักเนี่ยราคาก็ขยับมาที่ราคาเสมอด้วยซ้ำซึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ราคาเสมอก็ดูทรงแล้วคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนผลงาน head to head คู่นี้นะครับเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เสมอกันไปถึง 4 นัดนะแล้วก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดชนะไปได้ 1 นัดโดยที่ 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยไม่เคยเอาชนะแอตมาดริดได้เลยเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับแอตมาดริดไปด้วยสกอร์1-1ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแอตมาดริดชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดบุกไปเอาชนะเซลตาบิโกมาได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดมาดริดชนะมา 5 เกมรวดเลยนะ ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะอาลาเบสมาได้ด้วยสกอร์3-2 นะครับคู่นี้ถือว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าแอตมาดริดเนี่ยมีคะแนนน้อยกว่าฝั่งเรอัลมาดริดอยู่ 2 คะแนนนะแอตมาดริดมีอยู่ 15 คะแนนรั้งอันดับที่ 3 จากการลงเล่นไป 7 นัดชนะ 4 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนฝั่งเรอัลมาดริดรั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 5 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมีอยู่ 17 คะแนนนะครับและถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดภายใต้การคุมทีมของดิเอโกซิเมโอเน่วันนี้ครับแอตมาดริดคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นยันโอบักแนวรับสองคนก็จะมีไรนินโดโรบินเดอร์นอร์มันแล้วก็โจเซ่กิมาเนสนะครับ โดยที่ตรงกลาง 5 คนนะ วิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็นมาคอสโยเลนเต้ ฝั่งซ้ายก็จะใช้ซามูเอลลิโน่นะครับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีคอนเนอร์กาลเกอร์ โกเก้โรบิดึงเรโกเดปอลคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นอองตวนกิสมันจะเล่นหน้าควบคูเรนอันวาเรส ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเรอัลมาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชลติ วันนี้ครับมาดริดก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นตีบงกูตัว รับ4คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นนิคคาวาคาวฝั่งซ้ายจะใช้เฟอร์ลังมันดี้โดยที่คู่สนามวันนี้ก็จะเป็นเอไดมาริเตาจะเล่นคู่กับอันโตนิโอโรดิเกอร์ตรงกลาง3คนก็จะมีลูก้าโมดริชออเรียงชูอาเมนดี้แล้วก็เฟเดโกเบอร์เบเดนะครับโดยที่เพลย์เมเกอร์วันนี้ก็ยังคงจะเป็นจูดเบลลิงแฮมส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นโรดิโกจะเล่นหน้าคู่กับวิสจูเนียร์นะครับซึ่งในรายของคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะซึ่งจากขุมกำลังจาก line up เนี่ยก็แน่นอนครับมาดริดเนี่ยจะขาดเอ็มบัปเป้ในแนวรุกนะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดเนี่ยก็ถือว่าแทบจะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มของเจ้าบ้านเลยนะครับซึ่งคู่นี้ต้องยอมรับเลยว่าทั้ง 2 ทีมผลงานฤดูกาลนี้มาดีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ทั้ง 2 ทีมนะค่าเฉลี่ยเนี่ยเก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอกันเลยทีเดียวบวกกับทั้ง 2 ทีมก็ทำเงินมาเท่ากันเลยนะจาก 5 เกมเนี่ยทั้ง 2 ทีมนะครับทำเงินได้ถึง 4 เกมด้วยกันทั้งคู่เลยใช่ครับด้วยศักดิ์ศรีในเกมนี้ผมว่าทั้ง 2 ทีมเกมนี้จะมาเล่นกันแบบรัดกุมไว้ก่อนเรียกได้ว่ารูปเกมเนี่ยค่อนข้างจะอึดอัดแน่นอนนะ เนื่องจากทั้ง 2 ทีมนะครับก็ไม่อยากเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำไปก่อน บวกกับราคาที่ลงแรกเริ่มเดิมทีเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาปอปานะครับตอนนี้ราคาไหลลงมาที่ราคาเสมอแล้ว ผมมองว่าคู่นี้ก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอนะครับแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน 90 นาทีถ้าจะเลือกเชียร์นะครับผมขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดผมมองว่าด้วยความที่แอตมาดริดไม่เคยแพ้ให้กับเรอัล มาดริดมาแล้วเนี่ย5 เกมหลังสุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาจริงๆและเกมนี้ผมคาดว่าจะเป็นแอตมาดริดมีดีพอนะฮะที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 7 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับโตริโนกับลาซิโอคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นราคาเสมอ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโตริโนคู่ที่ 2 ครับอิปสวิชกับแอสตัน วิลล่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอสตัน วิลล่าทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอสตัน วิลล่าคู่ที่3โฮไซคินกับแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แฟรงก์เฟิร์ตคู่ที่4ครับบิลเบากับเซบีย่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบิลเบาเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บิลเบาคู่ที่5แมนยูกับสเปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนยูต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่สเปอร์คู่ที่6นาโปลีกับมอนซ่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นนาโปลีต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นาโปลีและคู่ที่7แอตมาดริดกับเรอัล มาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตมาดริด และท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ